สบายดีสบายดีพี่น้องฝ่ายเมื่อสปูสคนเนาะสบายดีปีใหม่พี่น้องพอดีว่าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนาะ พอดีว่าทุกๆปี <laughs> ทุกๆปีที่ว่ามาบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้อง เพราะว่าบ้านนอกคอกนาของเฮานี่เพื่อสิได้ ตัดผอกตัดผมโดยเฉพาะแม่นพอของข้าพเจ้าเนาะ <laughs> แต่กี้แฮงแบบเป็นปี2ปีว่าง่ายซะเนาะกว่าฮอตเสกโลโชเนาะบ่มีการตัดผม แต่ละปีที่ว่าค่อยมาบ้านเนาะก็จะมีการตัดผมให้พ่ออะไรก็อาบน้ำอะไรก็ขมาคารวะ เนาะในทุกๆปีแต่สำหรับในปีนี้ก็เลยว่าเอ้า มีโอกาสได้มาบ้านเกิดเมืองนอน อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ก็เลยว่าสิ มาอัดวิดีโอเพื่อเป็น ตัวอย่างให้กับลูกๆทั้งหลายเนาะเฮา บ่จำเป็นต้อง สำเร็จในหน้าที่การงานพี่น้องเพียงแต่ว่า เฮาเฮ็ดให้ดีที่สุดก็พอแล้วข้าพเจ้าบ่ได้ประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดไปตัวอย่างว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดสารพัดอย่างนะ บ่จำเป็นพี่น้องแต่ละปีก็ได้มาก็เอามีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลืออยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้องนะก่อนที่จะไปขมาคารวะพ่อแม่ก็คือจะ มาเบิ่งเนาะจะมาตัดผมให้อีพ่อเฮาอยู่บ้านนอกคอกนาบ่ต้องอายพี่น้องนะ คือข้อยก็เป็นคนทุกข์คนยากนี่แหละก็ยอมรับในปัจจุบัน ก็ยอมรับเนาะในครอบครัวในฐานะเนาะ บ่ต้องอายพี่น้อง เอ้ยมีตัดนี่ ให้ตายเถอะแบบนี้
No lekat bakal sat cepat maka celah luak.
ถ้ามีตรงเด้อหันตัดง่ายอยู่ เอาเลย ลึกแค่ว่ามีตัดนี่
ไกกระแรนก็ใช่ แม่
ปีใหม่ฟ้าใหม่บ่มีหยังเฮ็ดให้พ่อให้แม่ ก็เลยว่าตัดผม การตัดผม ก็บ่ฮู้คือกันนะว่าเราจะได้หยังพี่น้องแต่ว่าก็แน่นอนเราต้องได้อานิสงส์หั้นล่ะเราเฮ็ดดีชำระสะสาง ให้พ่อให้แม่พี่น้องนะ ข้อยเชื่อเสมอว่าการที่เราเฮ็ดดีหรือเฮ็ด ให้พ่อแม่ของเรานี่ดีใจ เฮ็ดให้พ่อแม่ของเรานี่มีความสุขนั่นคือ มีผล ต่อชีวิตเราแน่นอนพี่น้องเนาะ เฮาอาจจะบ่ได้เพอร์เฟกต์หยังพี่น้อง แต่เฮาเฮ็ดให้ครอบครัวอบอุ่นและก็มีความสุขที่สุด ในช่วงเวลาใดหนึ่งก็ถือว่าโอเคละ บ่จำเป็นต้องมี อิหยังที่สมบูรณ์แบบ ถึงว่าเราจะมีทุกๆอย่างแต่ว่าครอบครัวบ่อบอุ่น มันก็บ่มีความหมายพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำเลยเด้อนี่ แม่นได้บ่ ทางที่ เจ็บบ่พ่อ
อืม
ฮะเจ็บบ่
อืม
มันบ่อยากเข้าปานใด
อืม เชิญก็ดี น้ำก็ชั่วบ่ตก ทำไรก็ทำว่า ชั่วบ่ตกก็หนูก็
เจ้าบ่เคยแท้จะเจ็บเฮาบ่เจ็บเด้เฮา เจ้าเคยแท้เชื่อจะเฮาสิเจ็บบ่เจ็บคือมันผิด ตัวนี้มันบ่อยากเข้ามันตัวราคาถูก
อืม
5,000บ่แม่นบ่
15,000 5อันบ่รู้เท่าใดจักอย่างอ้ายซื้อ
อืม
ก็คือพ่อนี่ เราแก่แล้วครับ แท้เทื่อหนึ่งก็คุ้มด้นนะเพื่อมันสิปลง หมดแล้วเต็ม มันบ่สู้อันนั้นแหละ
ต้องมาแต่ละบนตัว
แม่นว่ะ
เบิด
แต่หมู่ขายน่าจะขายแพง
ต้องเป่าไผ่ได้บนตัว
เออน่าจะมี
โตก็500,000อยู่ในที่หลวงตอนนั้นช่วยโตเลย แล้วก็โตเอ็นตาชาติ
เขาแทนวดเขามาแทผม
<laughs>
ตู้ เราเอาตู้นะ
เออ
เอ็มที่สามจะเฮ็ดหยังเอาตู้แบบใหญ่
ที่โตใครก็เยอะ
ตามนี้แหละ <laughs> สำเร็จพี่น้องนะเอากะผู้ใดที่บ่ได้เฮ็ดหยังให้พ่อแม่ภาคภูมิใจเนาะกะลองเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดได้นะนอกจากที่ว่าเฮาขอขมาคารวะพ่อแม่ก็ลองเฮ็ด สิ่งอื่นๆที่มันแปลกแบบ มันแปลกใหม่พี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะก็ขอสบายดีปีใหม่และก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะโชคดีปีใหม่สำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีไส้เนาะมีความสุขหลายๆ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป นะอ่ะขอบใจหลายพี่น้องสบายดี